ไอ้แว่
เออ
จากที่เฮายืนอยู่เนี่ย ไปมองที่มันซักผ้าอยู่นะ คอยว่าล่ะระยะมีแท้ล่ะห้าสิบเมตร
เออกูก็ว่าประมาณนั้นแหละ
เออ
แล้วมึงสิกาเห็นหยังนี่
กะระยะเมียแล่นมาด่าไง
กะระยะเมียแล่นมาด่า
เออ
โอ้โหห่ามึงเอ้ย
เพื่อความบ่เสียเวลานะไอ้แว่ คอยสิถือแก้วจะเปิดฝาป้องลิ้นมาปั๊บ
ปั๊บ
คอยกินปุ๊บมันแลนมาหอดนี่ปั๊บแล้วมันก็สิด่าบักห่าแดกดัก บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เพราะว่าได้กินแล้ว
คำแม่นกูนะ
อ่ะ
จากระยะพุ่นนะพี่นะ
เออ
กูยกได้สองบวกพุ่นน่ะ
โอ้ดิ
กูบ่ถ่ายมาด่ากูดอก
โอ้โหเจ้าคำนวณปานนั้นเลยเจ้
เสื้อสัตว์ตาถวยนี่เป็นหยัง
โอ้โหเฮ้ยเขามีแต่ศาสตราจารย์
กูนี่แหละศาสตร์ตาถวย
ดิ
<laughs>
มันเฮ็ดหยังกันวะ
หยอด หยอดกดยางเฮ้ยผิดขวดโอ้ย หยอดกดยาง หยอดหยอดกดยาง
เออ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 
โอเคตามสูตรนะ เจ้าเปิดฝาป๊อกลิ้นมาปั๊บคอยดกปุ๊บมันแลนมาหอดนี่ปั๊บมันก็สิด่าบักหาแดกดักแยกย้ายไปเนี่ย
จบโอเคจบ
โอ้ ลิ้นมาทำไม อิหยัง โอ้ เจ้า
นี่แค่กูเปิดฝาได้นี่บ่ทันลิ้นอยู่
เจ้าคำนวณยังไงวะสาตาถวย
โทษที กูเรียนบ่จบ
จังสันเจ้าก็ไปเรียนคำนวณให้มันจบซะไปสาตาถวย
กูขอตัวไปเรียนต่อกันเด้อ
เอ้า
มาหาเล็กดักพากันหาแต่สเต็ก
อ้าว มันใส่แมกกาซีนมาแค่สองนัดนึงบ่ กูนึกว่าสิรั่วปั่น เอ็ม สิบหก ไหม ไปเรียนใหม่เด้อบอกสาตาควายเอ้ยถวยเอ้ย